นี่ เอาจนเกลี้ยงเลย เผลอแป๊บเดียว ลูกน้องผม แหม ดูดิ แล้วก้านนี้สวยด้วยนะ ยังไม่ตัด เอ้า แหม <laughs> โอ้ เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่าสับเพลินนะครับ จริงๆ มันน่าจะไว้ตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ เนี่ย เอาไว้หน่อย สักก้านหนึ่ง ดูดิ เอาออกสักมันนะมั้ง มันมือ แต่ดีกว่าไม่เอาออกครับ ให้มันโล่งๆ ก้านมันเยอะอยู่แล้ว ดูต้นนี้นะฮะ ก้านมันเยอะ ใบเยอะอยู่ แต่ว่ามันเพียงแต่ว่าไอ้ลูกเนี้ยมันไม่มีรับลูกมันนะฮะ ก้านรับลูกอะ ก็จะประมาณนี้ฮะ ซีหลาดเอลิทฮะ ซีหลาดแท้ๆ แน่นอนกว่านะครับ ประมาณนี้ฮะ เสียงดังสับซึบซึบซึบอยู่ ให้ดูเฉยๆ นะครับ ว่ามันเอาออกเพลินนะฮะ เพลินไปหน่อย ต้นเนี้ยสับเพลิน แล้วใบก็ยังเขียวอยู่เลยนะเนี่ย ถ้าใบเหลืองจะไม่ว่าเลย <laughs> แต่ยังว่าครับ มันเพลินมือ นี่แหละฮะ ซีหลาดเอลิท ซีหลาดแท้ๆ แน่นอนกว่านะครับผม วลีของบ่าวต้าไทย อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ โคนใหญ่นะฮะ ทนแล้งนะครับ นี่นะฮะ ต้นเตี้ยนะฮะ สูงช้ามากนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราปลูก ตรงนี้น่าจะเป็นบีบด้วยที่ บีบด้วยร่องนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น 7.5 นะ ก้านถึงกันละ บางจุดนะฮะ มันบีบด้วยที่ บีบด้วยร่อง ดูดิ เขาดูข้างในว่ามันจะออกมาเรื่อยๆ เหมือนฟันปลาฉลามอย่างที่ผมพูดนะ ออกมาเรื่อยๆ นะ ประมาณนี้นะฮะ ซีหลาดแท้ๆ แน่นอนกว่าครับ นะ ภาคอีสานของมันต้องมีไว้นะครับผม เนี่ย โซนนี้เลย จะเป็นโคกหินแท้นะครับ ตรงเนี้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ